ครับก็สวัสดีครับนะฮะวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมนะครับมารับชมคลิปที่จะมาเปิดตัวนะครับ ตามร้านค้าต่างๆนะครับที่ได้นำเอาคลอโรฟิลล์ชนิดน้ำสูตรเข้มข้นตรานาคา108นี้นะครับมาวางจำหน่ายอยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้นะฮะเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยมาแอบอ้างอิงนะครับ เจอของปลอมกันเยอะนะครับบอกว่าเป็นของสำนักหงสาพยากรณ์หรือว่าเป็นของนาคา108ไปแล้วปรากฏว่า ไม่ใช่เป็นผลิตภัณฑ์ของนาคา108นะครับวันนี้ผมก็พยายามที่จะลงในพื้นที่นะครับแล้วบอกให้อ้างอิงให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับรู้กันนะครับว่าของนาคา108จริงๆเนี่ยนะครับมีอยู่ที่ใดกันบ้างนะฮะตอนนี้ก็กำลังทยอยแนะนำร้านค้านะครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องนะฮะแถวดอนชะครามนะครับสนามชัยของเราเนี่ยนะครับมาให้การสนับสนุนได้ถูกต้องนะครับได้ตรงตามร้านนะครับตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่ร้านเจี๊ยบนะครับดอนชะครามนะฮะอยู่ที่ตำบลสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้ผมหงสาพยากรณ์มาแนะนำสินค้ากันอีกแล้วครับท่านนะครับก็มาให้การสนับสนุนกันก็แล้วกันนะครับ อย่างที่ท่านเห็นอยู่อย่างแพ็คน้ำนี้นะครับเป็นสูตรผสมเสร็จหรือเราเรียกกันว่าสูตรส่งเสริมการขายนะครับขวดหนึ่งเนี่ยเราจำหน่ายกันอยู่ที่20 บาทนะครับแล้วก็ยังมีขวดแบบหัวเชื้อนะครับท่านผู้ชมครับ หากว่าท่านหนึ่งท่านใดนะครับต้องการที่มีสุขภาพร่างกายดีหรือว่าต้องการที่จะดูแลสุขภาพร่างกายหรือว่าท่านหนึ่งท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอยู่แล้วเนี่ยนะครับมีโรคภัยไข้เจ็บ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำตาลมากเกินไปนะฮะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับไขมันนะครับหรือความดันอะไรเนี่ยที่ต้องการที่จะดูแลสุขภาพร่างกายนะครับก็สามารถที่จะมาสั่งซื้อหัวเชื้อแท้ 100% สูตรเข้มข้น 100% กันได้นะครับที่ร้านเจี๊ยบดอนชะครามนะฮะก็ ถ้าเกิดเดินทางมาไม่ถูกเนี่ยนะครับโทรศัพท์สอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับว่าร้านเจี๊ยบดอนชะครามอยู่ตรงไหนนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ 089 200 5217 ครับ 089 200 5217 นะครับที่ร้านคุณเจี๊ยบดอนชะครามนะครับอย่างสูตรผสมเสร็จนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเราสั่งกันอย่างเป็นแพ็คนี้นะครับราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ1ขวดเนี่ยสามารถผสมอย่างสูตรผสมเสร็จเนี่ยได้3แพ็ค นะฮะได้3แพ็คหรือ36ขวดด้วยกันนะครับหรือถ้าเกิดว่าเราจะเอามาผสมใส่น้ำขนาด ลิตรครึ่งนะครับก็จะผสมได้ประมาณ10 ขวดนะครับเพราะว่า1ฝาลิตร1ฝาของคลอโรฟิลเนี่ยสามารถผสมน้ำได้1 ลิตรครึ่งนั่นเองนะครับอันนี้วันนี้นะฮะผมหงสาพยากรณ์ก็ มาแนะนำสินค้านะครับพร้อมด้วยมาแนะนำห้างร้านค้าที่เรานั้นได้วางจำหน่ายกันไว้นะครับหรือข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับรายละเอียดต่างๆท่านต้องการที่จะติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารหรือประโยชน์ของคลอโรฟิลหรือประโยชน์ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหงสาพยากรณ์สามารถติดตามได้นะครับที่ YouTube อาจารย์โกเมนนะครับหรือที่สถานีวิทยุ ไทม์เรดิ FM 106.75 เมกะเฮิรตซ์สุพรรณบุรีอำเภอเมืองของเรานะครับและก็ขอแนะนำสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นสินค้าเกี่ยวกับเรื่องของ สุภาพสตรีนะครับรับประทานแล้วรู้สึก นางฟ้าที่รู้สึกรำคาญสิวฝ้ากระรอยเหี่ยวย่นรอยตีนการู้สึกไม่สดชื่นสดใสสรีระต่างๆของร่างกายที่มันหย่อนยานผิวพรรณหยาบกร้านหย่อนสมรรถภาพก่อนวัยอันสมควรความจำเลอะเลือนเกี่ยวกับเรื่องของอาการวัยทอนช็อกโกแลตซีสต์เนื้องอกมะเร็งปากมดลูกอะไรพวกเนี้ยนะฮะตัวนี้จะเป็นการดูแลเกี่ยวกับสตรีนะครับนะฮะ ครับก็เดี๋ยว คลิปหน้านะครับเรามาเจอกันอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ผมหงสาพยากรณ์สวัสดีครับ